พี่แบงค์พี่แบงค์ เชื่อไหมคะว่าความรักกินได้
ไม่เชื่อ
กินไม่ได้
กินได้สิ
กินได้ครับ อยู่เนี่ยครับที่โครงการทหารพันธุ์ดีมทบสองเก้าครับ
ที่อื่นไม่รู้เป็นยังไงนะคะ แต่ที่โครงการทหารพันดีมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า ค่ายเกศศรีวรา มีความรักกินได้ไปดูกันเลยค่ะ
ทหารพันธุ์ดีเนี่ยมันมันไม่ใช่แค่ทหารดีครับ ครับ พันธุ์พืช พันธุ์สัตว์ น้ำดิน ทุกอย่างต้องต้องดีหมดครับ ทหารเนี่ยเป็นเป็นแค่ส่วนประกอบเฉยๆครับ เป็นแค่ส่วนประกอบเป็นผู้ผู้ปฏิบัติผู้ลงมือทำนะครับ
โครงการทหารพันธุ์ดี เป็นโครงการในพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อพระราชทานแก่ประชาชนที่ประสบภัยพิบัติต่างๆ ในพื้นที่ใกล้เคียง และพระราชทานให้ทหารกองประจำการที่ปลดประจำการไปแล้วนำไปขยายผลในพื้นที่ชุมชนของตนเอง ดังมีพระกระแสรับสั่งว่า พื้นที่ดำเนินโครงการต้องมีดินดี น้ำดี อากาศดี และเมล็ดพันธุ์พืชต้องดีด้วย ซึ่งในท้องตลาดนั้นเมล็ดพันธุ์มีราคาแพง การผลิตเม็ดพันธุ์นี้เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัย โดยการผลิตนี้ด้วยเราเอง และนำออกไปช่วยเหลือประชาชนต่อไป
ส่วนเมล็ดพันธุ์ว่าเราจะปลูกอะไรบ้างอะไรบ้างเนี่ยเรารอจากศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชก็จะส่งมาให้ จะส่ง
และเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีที่สุด ไม่มีเจือปน เน้นการใช้ธรรมชาติมากที่สุด ไม่มีสารเคมี และผักที่ปลอดภัยรับรองโดยกรมการเกษตรต้องได้รับ จี เอ พี การเก็บเกี่ยวต้องใช้ด้วยมือ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่แสดงถึงความรักที่ทรงมีต่อพสกนิกร ซึ่งพี่ๆทหารในโครงการก็ได้สานต่อพระราชดำริของพระองค์ สู่ประชาชนเพื่อความยั่งยืน ช่วยกันดูแลตั้งแต่การคัดเมล็ดพันธุ์ที่ดี สายพันธุ์สัตว์ที่ดี ฟูมฟัก เอาใจใส่ จนเจ้าพืชพันธุ์ผลผลิตทางการเกษตรเหล่านี้ เติบโตจนสามารถกินได้ และไม่ได้สร้างประโยชน์แก่คนในค่ายเท่านั้นนะ แต่ยังแบ่งปันความรักสู่ประชาชน มีผักปลอดภัย มีความเป็นอยู่ที่ดี และมีรายได้จากการปลูกผักมาจุนเจือครอบครัวอีกด้วยค่ะ เชื่อได้แล้วยังคะว่าความรักมันกินได้จริงๆ และสุดท้ายนี้ก็เชิญทุกคนมาพิสูจน์ความรักกินได้กันที่
โครงการทหารพันธุ์ดี มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า มากันเยอะเยอะนะครับ